สวัสดีครับ ซีรีส์นางโจรแค่ฉายออกมาได้ไม่กี่วัน กระแสที่จีนของซีรีส์เรื่องนี้ก็มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ มีคนไปเขียนคอมเมนต์ตีรีวิวในโต้ปาน บางคนก็ให้5ดาว บางคนก็ให้1ดาวสลับกันไป ส่วนใหญ่จะให้5ดาว ตอนนี้คะแนนรีวิวในโต้ปาน มันยังไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่คาดว่าน่าจะได้เยอะพอสมควรนะครับ ความเห็นในแง่บวกของซีรีส์เรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็จะชมหวังอี้ป๋อในบทเซี่ยอินว่าแสดงดีมีพัฒนาการและเหมาะสมกับบทที่ได้รับ ส่วนความเห็นในแง่ลบส่วนใหญ่ก็จะบอกว่านางเอกแก่เกินไปดูแล้วมันไม่จิ้น เคมีไม่เข้ากับพระเอกเลย บางคนก็ว่านางถึงขนาดว่าเห็นชัดๆเลยถึงสภาพผู้หญิงหลังคลอดลูก บางคนก็เอาไปเทียบกับจางฮุ่ยเหวินซึ่งในเรื่องแสดงเป็นคนอายุเท่ากัน เรื่องนี้จะว่าไปก็น่าเห็นใจเจ้าลี่อิงเหมือนกันนะครับ ความเห็นทั้งหมดนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตจีนนะครับ ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วซีรีส์เรื่องนี้ก็สนุกนะครับ ดำเนินเรื่องได้ดี สร้างออกมาก็ใกล้เคียงกับนิยายมากเลยทีเดียวนะครับ บทก็ไม่ได้แต่งเติมอะไรไปเยอะนะครับ ก็ดูสนุกดีนะครับ ส่วนนางเอกเจ้าลี่อิงผมคิดว่า เธออาจจะตรากตรำงานหนักเกินไปก็เป็นได้นะครับ เลยดูค่อนข้างจะโทรมๆไปหน่อย แต่โดยรวมแล้วก็ดีนะครับ แสดงเข้ากันได้ดี ถึงแม้ว่าลี่อิงจะอายุเยอะกว่าหวังอี้ป๋อก็ตามนะครับ โดยรวมแล้วก็สนุกครับ ก็อย่าเพิ่งสรุปอะไรให้มากนะครับ เพราะว่าซีรีส์เพิ่งจะเริ่มต้นฉายเท่านั้นเองนะครับ ก็คอยดูกันยาวๆต่อไปนะครับ